ผมก็คิดว่ามันก็เล่นได้ในตัวของมันอยู่แล้วนะเพราะว่า Inverse Head and Shoulder เนี่ยถือเป็น pattern ที่แข็งแกร่งในตัวของมันเองนะครับผมคิดว่า แค่ Inverse Head and Shoulder อย่างเดียวเนี่ยก็เล่นได้ละจุดแรกเนี่ยเราก็ต้องหา Inverse Head and Shoulder ให้ได้ก่อนนะครับไหล่ซ้าย ไหล่ขวานะครับหัวนะครับ
จารย์แชมป์ครับ สมมติการดูนะรูปแบบการ Break ใน Price Pattern แบบ Inverse Head and Shoulder เนี่ย การตั้งสมมุติฐานโดยการดูสัญญาณการ Break out เนี่ย ให้ดู MACD ตัด Signal เป็นสัญญาณก่อนด้วยใช่ไหม ถ้า MACD ยังไม่ตัด Signal ขึ้นเนี่ย โอกาสที่เราเห็น Price Pattern ที่จะเป็นการ Break Inverse Head and Shoulder ขึ้นไปเนี่ย มันก็ยังจะดูอ่อนๆ ยังไม่น่าสนใจใช่ไหม ควรจะรอ 2 สัญญาณนี้เกิดพร้อมกันก่อน จึงจะมีความน่าสนใจในการเข้าลงทุนหรือเปล่าครับ อาจารย์แชมป์ครับ
ผมว่านะครับเราต้องรอสัญญาณ confirm จาก MACD หรือเปล่าเนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ถ้ามันเกิดพร้อมๆกันเนี่ยโอเคมันก็ดีแหละนะครับแต่ถ้าเกิดInverse Head and Shoulder เสร็จละ แต่ MACD ไม่ได้มีสัญญาณบวกเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เล่นได้ในตัวของมันอยู่แล้วนะเพราะว่า Inverse Head and Shoulder เนี่ยถือเป็น pattern ที่แข็งแกร่งในตัวของมันเองนะครับผมคิดว่า แค่ Inverse Head and Shoulder อย่างเดียวเนี่ยก็เล่นได้ละ แต่บางคนที่ชอบแบบชัวร์มากๆเนี่ย MACD มาช่วยเนี่ยก็ถือว่าโอเคมันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เรา มากขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ
ครับนะถ้า 2 ได้ก็ดีเพิ่มความแรงแต่หลักๆอาจารย์แชมป์บอกว่าแค่ Pattern Inverse Head and Shoulder เกิดแล้วก็มีการ Break Neckline เนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับอาจารย์แชมป์นะครับ คุณวัฒนาขอคำแนะนำในการลากเส้นหาจุด Neckline ในรูปแบบ Inverse Head and Shoulder จากจุด 1 ไปจุด 2 มีหลักในการลากยังไง เพราะว่าเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างดูได้ยากมากๆอีก pattern หนึ่งในการกลับตัวเลยครับ อาจารย์แชมป์ครับ <laughs> มีหลักในการลาก neckline ยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมหานึกเคสก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเคนะครับเอา BA แล้วกันนะครับก็บอกว่า
ครับ
เอาตัวยากเลยแล้วกัน นะครับโอเคก็ จุดแรกเนี่ยเราก็ต้องหา Inverse Head and Shoulder ให้ได้ก่อนนะครับไหล่ซ้าย ไหล่ขวานะครับหัวนะครับ เวลาเราเชื่อม neckline เนี่ยเราก็ต้องพยายามดูยอดตรงนี้นะครับยอดล่าสุดเนี่ยโอเคยอดที่มันอยู่แถวไหล่ซ้ายเนี่ยคือตรงนี้นะครับยอดแถวไหล่ขวาคือตรงนี้นะครับเราก็จะมีจุดคร่าวๆแล้วล่ะนะครับว่า โอเคนะเราตี neckline เนี่ยได้ประมาณแถวนี้นะครับ ก็คือหา ถ้าตาม step คือหา pattern ให้ได้ก่อน แล้วก็ดูไอ้ตรงยอดเนี่ยที่มันอยู่ใกล้ๆไหล่ซ้ายกับยอดที่มันอยู่ใกล้ไหล่ขวา เพื่อจะตี neckline เชื่อมกันไปนะครับ แล้วก็ค่อยดูการ break out นะครับ
ครับนะ ไหล่เฉียงเนี่ยดูยากกว่าไหล่ในแนวระนาบเยอะเลยนะอาจารย์เพราะฉะนั้นต้องใช้จินตนาการสูงพอสมควรไหมครับในการจะหารูปแบบ Inverse Head and Shoulder ให้เจอเนี่ยนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นไหล่แนวเฉียงเนี่ยครับอาจารย์ทั้งเฉียงขึ้นเฉียงลงเนี่ยครับอาจารย์แชมป์
มันก็ต้องฝึกสังเกตนิดนึงนะครับ คือ pattern เนี่ย
ครับ
มันก็เป็น pattern ที่มันมีความ complex นิดนึงนะครับ คนก็อาจจะชอบพลาดไป มันไม่เหมือนสามเหลี่ยมเพราะว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันหาง่ายนะครับ แต่ว่า
ครับ
inverse head and shoulder เนี่ยมันก็ต้องฝึกมองนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ยากในช่วงแรกแหละนะครับ
อืม
เวลาเราฝึกมองบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มพอรู้trick แล้วล่ะว่า
ครับ
ถ้ามาทรงแบบนี้นะน่าจะ form inverse head and shoulder อยู่หรือเปล่านะครับ
หลักสูตรปิดออนไลน์เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น Money Plus ออนไลน์ 010 หลักสูตรที่ 10 นะครับ ท่านที่พลาดสดไปและพร้อมจะชมย้อนหลังเชิญได้นะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจเชิญได้เลยครับนะเป็นจังหวะที่เหมาะมากนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสม บวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับ อันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการ เลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลย นี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ